ในที่สุดทาคาโต้กับดันโนอุระก็เดินทางกันมาถึงเมือง ประตูจะปิดแล้วจึงรีบเข้าไป แต่ทั้งสองพูดกันคนละภาษา อ้าว มาซาฮิโกะก็มาคุยด้วย สองคนนี้เป็นพวกเดียวกับที่พูดคนละภาษากับเมื่อตอนกลางวัน ทาคาโต้จึงว่าเขาพลัดหลงกับพวกที่มาตอนกลางวันเลยไล่ตามมา ทั้งสองจึงเข้ามาในเมืองได้ ทิวทัศน์เมืองให้อารมณ์เหมือนโลกแฟนตาซี มีคนที่เหมือนเผ่าครึ่งคนครึ่งสัตว์ด้วย แล้วก็มีสาวน้อยหูแมว มิเรยุเข้ามาทักทาย เธอจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือกับมือใหม่ที่เข้ามาในเมือง มิเรยุจึงพาสองคนนี้ไปเที่ยวในเมือง ทั้งสองคนซื้อเสื้อผ้าข้าวของมามากมาย แต่ก็โดนพวกโจรล้อมเอาไว้ สิ่งที่พวกโจรต้องการก็คือเงิน และเอาสองคนนี้ไปขายในราคาสูงๆเพื่อคลายเครียด ทาคาโต้ก็เริ่มจากให้พวกคนข้างหลังตายก่อนแล้วกัน แล้วพวกคนข้างหลังก็ตายหมด ทาคาโต้ก็ลองสั่งตายครึ่งเดียว แต่คนคนนั้นก็ตายจริง ทาคาโต้จึงสั่งอีกคนข้อเท้าขวาตาย แต่ก็ตายจริง อีกคนแขนซ้ายก็เช่นกัน อีกคนก็ลองลูกตาได้ผลคนนั้นไม่ตายแค่ตาบอด มิเรยุก็ร้องขอชีวิต ทาคาโต้ก็สั่งให้หัวหน้าโจรกับมิเรยุตาย แต่ไม่ตายทั้งสองก็วิ่งหนีไป หนีไปได้ไม่นานมิเรยุก็ตาย หัวหน้าโจรก็เช่นกัน และเอเดลกาดกับจอร์จก็พาทหารเข้ามา เธออยากจะถามเกี่ยวกับสถานการณ์ที่นี่หน่อย ทาคาโต้จึงตอบไปว่าหลงทางเข้ามาก็เจอกับสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้ว พวกทหารกำลังตามหาคนที่อยู่เบื้องหลังเจ้าพวกโจร เอเดลกาดจึงจากไป เธอได้พาผู้รอดชีวิตหนึ่งคนไปด้วย แล้วทั้งสองคนก็มาพักผ่อนกันที่โรงแรมโดยนอนกันคนละห้อง ที่ห้องของดันโนอุระได้มีผีพี่สาวปรากฏขึ้น เธอไม่ใช่พี่สาว เธอชื่อดันโนอุระโมโกโมโกะ เป็นภรรยาของลูกชายผู้ก่อตั้งสำนักดันโนอุระ ถูกเรียกว่าเป็นผู้ก่อตั้งแห่งความเฟื่องฟู เป็นเทพผู้พิทักษ์ของสำนักดันโนอุระ เป็นบรรพบุรุษของเจ้า เป็นทั้งวิญญาณเบื้องหลังและวิญญาณผู้พิทักษ์ ที่มาที่นี่ก็จะมาช่วยที่ไม่มาให้เร็วกว่านี้ เพราะกลัวทาคาโต้เด็กคนนั้นร้ายกาจมาก อาจจะโดนสั่งตายได้ เพราะงั้นพรุ่งนี้บอกด้วยว่าข้าจะร่วมทางไปด้วย ถ้าเป็นการป้องกันวิญญาณโมโกโมโกะก็พอช่วยได้ ที่จริงกิฟก่อนหน้านี้โมโกโมโกะก็เป็นคนที่ขัดขวางการติดตั้งเอง กิฟอาจจะมีประโยชน์แต่ทันทีที่รับไปแล้วชีวิตก็จะตกอยู่ในกำมือของนักปราชญ์ การให้ผู้สืบทอดการยิงธนูของสำนักดันโนอุระ ซึ่งเป็นศิลปะการป้องกันตัวแบบผสมผสานที่มีมาตั้งแต่ยุคเฮอันกลับโลกเดิมได้อย่างปลอดภัยก็คือความปรารถนาของโมโกะโมโกะ เพราะอย่างนั้นโมโกะโมโกะจะสอนถึงแก่นแท้ของสำนักดันโนอุระให้เอง ชื่อแผนคือวิญญาณผู้พิทักษ์ของฉันแข็งแกร่งเกินไปแม้อยู่ต่างโลกก็หายห่วงค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นดันโนอุระก็มาพบกับทาคาโต้พนักงานต้อนรับประจำโรงแรมชื่อเซเลติน่าก็เข้ามาทักทายก็เพราะเมื่อวานทาคาโต้ได้ลองถามคุณเซเลติน่าเกี่ยวกับตำแหน่งคร่าวๆของเพื่อนร่วมชั้นพร้อมกับให้ช่วยหาวิธีไปที่นั่นรวมถึงวานให้เตรียมไอเทมสำหรับแปลภาษากับปกปิด status ไปด้วยแถมยังให้สร้างที่ชาร์จเครื่องเล่นเกมให้ด้วยนะ เซเลติน่าก็มอบตั๋วมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงที่ออกเดินทางตอนเที่ยงวันนี้ให้ทาคาโต้ก็มอบสมบัติให้ช่วยบริหารจัดการมันให้หน่อยนะครับ ทั้งสองคนก็เดินทางด้วยรถไฟพร้อมกับวิญญาณหนึ่งตนดูเหมือนว่าเพื่อนร่วมชั้นกำลังเดินทางพร้อมฝึกฝนในป่าธรรมชาติแล้วรถไฟก็โดนผ่าครึ่ง เนื่องจากในบริเวณใกล้เคียงมีการต่อสู้ระหว่างท่านนักปราชญ์กับเอ็กเกรสเซอร์ การต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์สร้างความเสียหายได้มากมายนักปราชญ์คนนี้มีชื่อว่าซันทาโร่เขาได้โจมตีผู้บริสุทธิ์ไปด้วยทาคาโต้ก็ถามนักปราชญ์ว่าทำไมถึงต้องโจมตีด้วยพวกฉันไม่ได้เกี่ยวด้วยสักหน่อยซันทาโร่ก็ตอบว่าเวลาเจอนักปราชญ์คือหมอบกราบเพื่อแสดงความจงรักภักดีไม่ใช่หรือไงทาคาโต้จึงสั่งตายไปที่นักปราชญ์เขาก็ร่วงลงมาทันทีแอ็กเกรสเซอร์ก็เข้ามาขอบคุณเขาจะขอเจรจาถ้ามีอะไรที่พอจะช่วยได้ก็บอกมาทาคาโต้จึงให้บอกวิธีกลับโลกเดิมให้หน่อยแต่หุ่นยนต์สามารถกลับได้แค่โลกของตัวเองเท่านั้นและจะพาตัวตนที่อันตรายเช่นทาคาโต้ไปที่โลกของเขาไม่ได้เด็ดขาดและโลกใบนี้ก็ตั้งอยู่ชั้นล่างสุดการจะกลับขึ้นไปจำเป็นต้องมีพิกัดของโลกที่อยากกลับไปกับพลังงานมหาศาล ทาคาโต้โยกิริกับดันโนอุระโทโมจิกะชิออนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะนักปราชญ์ได้เพราะใช้เวทมนต์สั่งตายชิออนจึงจะแลกกับการรับมือคุรายามิเลนจึงเรียกมาซายุกิให้ไปฮานาบุสะพร้อมกับนำกองทัพอมตะไปด้วยมีความเป็นไปได้ที่กองกำลังธรรมดาจะรับมือไม่ไหว ทางด้านทาคาโต้กับดันโนอุระพักเดินกันที่ป่าโมโกโมโกะก็เอาของดีมากมาให้มันคือชิ้นส่วนจากหุ่นยนต์นั่นสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ตามต้องการแล้วตอนนี้ก็จบลง